สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ไปซะแล้ว ไปแล้วเนาะ
ที่บ้านไหน
เอฟ ซี ไปแล้วเนาะ
มันไม่เห็นไผเลยนี่มาซื้อเห็ดให้คอยแม่คอยได้เห็ดแล้ว
หน่อไม้คอยกระต้มกองกระพูนอยู่สอ ถุงละยี่สิบไปอุดหนุนแน่
อุดหนุนมาเห็ดอย่าง เห็ดข่อยก็ยังถุงเดียว
เอามา มาจำแจวกินแล้ว
ถุงเดียวก็ยังไม่ได้ขาย เอาแต่นุ่มๆมา
เด้นี่คนออกแล้วดิ เรียนคุณ
ทำอะไรคะ สองคนนี้
เรียนเพื่อเรียนคุณอำนวย สุวรรณ
ก็เขาไปหาคนหมดแล้วเนาะเหลือแต่เรา
ผลตรวจหา
เขาชื่อสุวรรณบอก
ปลาน่ะ จักเหลว
ก็มี ไหนเห็ด
มีแต่ลูกๆเห็ด
อ๋อลูกเห็ดเหรอคะมีลูกเห็ดนะคะ
ไม่ได้เอาตัวใหญ่มาเลยเอาแต่ตัวน้อยๆ
ไปหา คนกับเขาก็ไม่เห็นแล้วก็กลับบ้าน
แล้วก็มาค่อยก็ไปเหนื่อยแล้วเมื่อวานเห็นแต่น้ำเกาะค่อยทั้งหมด
มาทำคลิป อ๋ออันนี้ก็หนึ่งกิโลใช่ไหม
หนึ่งกิโลหนึ่งขีด
หนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะคะ กล้วยนี่ก็เหลืองอลามไม่มีคนซื้อค่ะเหลืองอลามไปหมดเลย
เขาเอาให้คนกินเนื้อนี่น่ะ
เหรอ
เออ
ให้คนกิน
ถ้าอยากก็บิดเอาบิดเอา
ช่วยใครดูคลิปช่วยซื้อหน่อไม้ป้าคำใสหน่อยนะคะ เหลือประมาณสิบหก สิบหกถุงนะคะถุงละยี่สิบบาทค่ะต้มเรียบร้อย พร้อมที่จะกินแล้วค่ะ ไปดูพ่อค้าก่อนเนาะ พ่อค้านี่ก็มาขายทุกวันทุกวัน ขยันมา วันนี้รู้สึกเงียบเพราะว่ามี คนไปหาคนหายนะคะ
พร้อมเลยบัดนี้
ยังไม่กลับอยู่บอกคุณตา
ได้
จากบ้านแดงจ้ะ
โอ้ได้อยู่
เขาใส่แยงเอาเนาะ
เออเฮ็ดสี่เหลี่ยมขึ้นมา
ได้ยินไหม
เรียกไปให้เรา
แล้วก็เอาแง่งอ้อมเลยบัดนี้
เออแยงอ้อมเลย
เฮ็ดอันปิดเปิดมันเอา
แมน
ตากเขาไว้ในน่ะ
ได้อยู่เราเฮ็ดได้คือกันอยู่
เออเพิ่นเฮ็ดก็ได้
โค้งเท่าใดบ่น่ะจ้ะ
เอาทำไมมาวางไว้ตรงนี้
เขาบอกกับเรา
ก็ใช้ไม้บ่ได้หลาย
เพราะว่า
เอาไป
เราเป็นผู้เฮ็ดไป
ที่น้อยๆอันที่ว่ามัน
โอ้ย
ขายร้อยกว่าบาท
อันนี้ก็รถพ่อค้านะคะ
แม่น
มาขายโต๊ะเก้าอี้
แอกอยู่ข้างในเขา
นั่นน่ะให้เพิ่นเฮ็ดแง่งเฮ็ดหยังให้มันสั้นๆเลย แง่งเอาสองสั้นเลยแง่งเอาสองอยู่ สั้นเดียวมันบางๆโพด
ทำตัวมาจับอันนี้ซอยลูกตัวบาทนี่
บ่เฮาเฮาปูได้อยู่แยงเฮา มีอยู่ของแม่อยู่บ้านเลี้ยงลูกมากก็ได้
เดี๋ยวเออเดี๋ยว
อ่าอะไรนั่นอ่ะ
ข้าวตากผ้ายัง
เอาละ
อันเท่าไหร่
ต่อเขาสองร้อย
ให้ให้ให้เจ้าของเราจับ
ต่อเขาสองร้อยเขาจะให้ไหม
อันนี้เท่าไหร่
โอ้ยค่อยขายให้เจ้าเลยสองร้อยน่ะ
สองร้อย ราคาเต็มเลยสองห้าสิบ
เออตั้งราคาไว้
อันบันไดนี่เด้
เนี่ยเขาจะได้
บันไดมันมีสามร้อยกับมีย่ายสามร้อยสามร้อยห้าสิบ
มันมันมันตั้งขึ้นมันตั้ง
อันยาวสุดนี่
ตั้งแบบนี้ก็ได้
ยาวสุด
ตั้งแบบนี้เนาะตั้งแบบไหน
ตั้งได้สองทาง
สามร้อยบ่
ตั้ง
เออนี่ก็ได้
เออนี่ก็ได้ เอานี่
อันยาวนี่
อันยาวนะมัน หกเมตร
อันใดหกเมตร
อันยาวสุดนี่
อันนี้บ่หกเมตร
หกเมตรหกเมตรเท่านั้นย่ายเลย
ว้ายมันแมนอยู่บ่หกเมตรนี่
ไม่อย่างเดียวเพื่อนเขาอยู่
ชักบาทอันนี้
มันบ่ได้คุ้มคนไดมันคุ้มไปซื่อ
บางทีอะไรบ้าง ประมาณ
ซื้ออพาร์ตเมนต์ไป
หนึ่ง
ก็จังว่าอยู่ว่าว่า
สอง
พื้นละสองร้อยกว่าบาท
สิขาต้น
สาม
สองร้อยห้าสิบตลาดนัด
ขาต้นนี่แหละมันมันเฮ็ดภูเขาข้างหลัง
สี่เนี่ย ห้าหกทำไมหก
มันมัน
เราตาเราไรน่ะเม็ดละแปดสิบบาท
ขอบของ ไหนข้างหลัง อ่าถ้าฝนตกมาแห้งๆบ่ได้มันนั่น
แปดหกสี่สิบแปดเจ้าก็ต่อเราสี่ร้อยห้าสิบบาท <laughs> มันก็เราสิให้เยอะแต่เรานะ มันได้ง่ายเยอะดอก้
โอ ย
สองร้อยห้าสิบกว้างเยอะสามคูณ
อยู่ใสเล่านะอยู่ใส
สี่เมตร
เพราะว่ารุ่นรุ่นนั้นรุ่นสันสามเมตรนั่นสี่เมตรนั่นสี่เมตรนั่นเราเราขายอยู่สามร้อย
เห็นนั่นของอันย่านี่
อันนี้ก็สามร้อยไฮโลดข่อยเอา
อันนี้นี่ อ้าว
เออเรามาซะก่อนให้เรามาแล้ว
น้ำ เห็นบ่
เรา
มัน
สะแนนข่อยก็จนเต็มล้นไปวุ่นของข่อยนะซื้อแต่น้ำเล่าวสิอยู่ที่ใด
เจ้าไปทางไหนล่ะ
เล่าไปทางใดเล่าไปหา ผู้สาวแล้วบ่
ยาสูบ
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้
พอยาสูบหมด
อยู่ซื่อ อยู่ซื่อๆบ่เป็นพ่อใหญ่อันนี้
อืม
ไปเก่ง
พูดเลยในบ้านพูดเลย
โอ้ย เล่ามาบอกข่อยเด้อ
เออเราเงียนยาสูบแล้วก็ไปเข้าไปเลย
ขอบเนี่ย
เออเห็ดให้มัน
อืม
มันยางมากหรอ
อะไรจะขอเพิ่น
กันฝนกันหยังอันนี้มันลำบากยามฝนนะ
เนี่ยนั่งกินเบียร์ต่ออยู่ประจักษ์แล้วกับพี่
งานซุ่ม
โอ้
บ่าว
อันนี้เขาก็ซื้อให้ตั้ง
ย
กินเบียร์กิน
นานแล้วซื้อพร้อมกันกับมัน
เอิ้นข่อยเด้อนี่ข่อยอยู่นี่
ซุ่มของลุงพลตัวนี้
ครับครับ
ซื้อพร้อมกัน
ถึงเติบ
บ่แม่นย่างมานั่นบ่
อ่าซื้อเอาเอามาให้พร้อม
จังหวะ
แม่นหั่นล่ะ
กันเลยพร้อมกัน
เมียนน่ะเนาะ
โอ้ยจ้าง
ส้ม ส้มสะพายกระเป๋าน่ะเนาะ
บ่เขาพายกระเป๋าโอนเอ็นโอนเอ็นอยู่
ผมไม่ได้ใส่แว่นตา แว่นตาขาหักแล้ว เมียนน่ะส้มขาสั่นอยู่
เดินไปใส่มา เดินไปหากามาบอก
จ้ะ
แม่นไปหอดเตาห้อย เตาห้อยกับปิดปิดกัน
อย่างหน่อยนึงก็ซ้ำฮอดนั่นล่ะ
ถึงวัดป่าริมทานก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย ซึ่งไม่ข้ามสะพานไปทางเข้าวัดป่าริม
ดูปู่เราก่อนนะคะ
วัดป่าริมทานนี้ก็ ก็กินพื้นที่ตั้งแต่
ปู่เราก่อนค่ะ
กมที่
ท้องฟ้าก็เป็น
ที่นะครับ
สีเงินนะคะ ปู่เราก็เป็นสีเงินค่ะ นะคะ ท้องฟ้าก็เป็นสีเงิน
ตัวนี่ก็
ปู่เราก็เป็นสีเงิน โอ้ย
แต่ก่อนมันเป็นเจ็ดสิบสองนะครับตอนนี้ก็เป็นเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า ครับก็อยู่กับช่องป้าคำใสนะครับ ที่ ลานอยู่ที่หน้าบ้านลุงนะครับตรงนี้ก็จะ ครับรับชมครับที่
ปู่เราเป็นสีเงินนะคะ สีเงินค่ะ ก็ดูปู่ก่อนเนาะ
ก็เมื่อกี้พ่อบอกจะลง หนูเลยบายอ้าวโอเคก็ไปนอนพักผ่อนแล้วก็นอน ขึ้นใหม่ก็ได้นะลูกเด้อ
มีรถมานะคะ รถมาขายของค่ะ
มีคนยาก ที่จะพักกินข้าว และลอย ตัดสายแล้วนะครับแต่ไม่เจอตา
แค่เริ่มต้น กับเบิ่งตะกี้เบิ่ง
ที่หายนะครับ
ทีวีเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็มาแล้วนะคะ
สงสัยถึงวันบอกแกอาทิตย์หนึ่งแกจะกลับบ้าน
อ่ามาบอกมาค่าโมนี่
มากำลังจะอยากเจออยู่คุณตา <laughs> ขาประจำ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์
เออเนี่ย
เดี๋ยววันหลังเขาว่าจะสั่งเออเจ้าจะสั่งหยังสั่งเราบอกเราไหม
ฝากดูโฆษณาหน่อยนะคะ ฝากดูโฆษณา